ว่า ลูกไก่ จะเสกคาถามหาตะบัน
เฮ้ยร้องได้
ใครไม่ให้รางวัลขอให้ไอ้นั่นบวมเป่ง หน้าท้องก็ลายพ้อย นมละก้อยทงเทง หัวก็นี้เที่ยวแก่เล่นป๊อกเก่งหลายเสียเจ้ามือ
ทำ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 
เอา เอเวอร์ไฟว่าไม่ได้เก็บมา โอ้ตีกูเป็นลูกเลี้ยงปรบมือให้อ่างหน่อยครับ
ไอ้เย็นก็บ้าอยู่แล้ว
เออป้ายอยที่นี่
จุกยอดเลย
เออ
อันนี้ไก่ไง
เออไก่
ไก่
แล้วหมูเนี่ย
แล้วหมูอะหมูอะ
หมูร้องไม่ได้
อ้าวกูจะฟังหมูร้องเพลง
แต่หมูพูดได้
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ครับผม
พูดไปเล่น
เฮ้ย
มึงพูดอะไรมาก็ได้ให้หมูพูดตาม
เอาจริงๆนะ เอออย่างสวัสดีครับเจ๊เก๋ ไอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เจ๊เก๋คนสวย แฟนก็หล่อ มางานบวชวันนี้ ขอให้เจ๊เก๋กับแฟนจงมีความสุขคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาให้ร่ำรวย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 มีความสุขครับ
เออเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันสั้นจังเลยวะ
ยาวไปหมูงง
หมูงงเลยเหรอ
ครับ
เหรอ
วันนี้อ่างมีกองยาวมาด้วยได้ข่าวว่าเจ๊เก๋บอกงานน่าจะมีงานบวช
ครับ
ข้างหน้าเขาจะหากองยาวมาด้วย
จัดกองยาวให้เจ๊เก๋เลย
ลูกชายเจ๊เก๋
ครับ
อ่า
ลูกชายเจ๊เก๋
ครับ
ฝากบอกเจ๊เก๋ด้วย
บอกว่าไง
อย่านั่งไฟห้าง
เฮ้ยทำไมวะ
อ่างหวังดี
ทำไมอ่าง
เดี๋ยวมันเบี้ยว
ไป เดี๋ยวไอ้อ่างไอ้เจ๊เข้อะไรเบี้ยว
ใจเบี้ยว
อ๋อกูคิดว่าไอ้นั่น
เฮ้ยกลับเถอะ
ฮะ
เจ๊เก๋เรียกพวกมาเติบเรียกอะไร มอบกองยาวให้เจ๊เก๋
จัดไป
อ่ะโหหน่อยพี่ตี
อ่ะเจ๊โทษอ่ะ
โหให้หวยหวนที่สุด
อ๋อโอ้แล้วต้องหิ้วใช่ไหมอ่ะขออีกรอบ อะไรนะครับเจ๊เก๋
อ่ะ
เจ๊เก๋
อะ
เมื่อกี้ ไม่เห็นกองยาวโอ้
เดี๋ยวเจ๊เจ๊กล้าสาบานน้องไม่เห็น
กะ
อ่ะไม่ต้องถึงสาบาน
ทำไม
แกไม่เห็นนี่จริง
ตอนหลังขอใหม่อีกรอบเหรอ
เออ
อ่ะ
เจ๊เก๋ขออีกหนึ่งรอบ
เขาไม่ไง
ขอหนึ่งรอบ
ครับ
ฝากบอกเจ๊เก๋ด้วย
บอกว่า
รอบละสองร้อย
อ่าไปเอาใต้โต๊ะ
ตัง
ตีน
มอบให้เจ๊เก๋เลย
จัดไป
โฮโฮ
โอ้
เฮ้ยมองอะไรอ่ะ
มองหาชุดกองยาว ถ้าเจอมันนะบอกด้วย
บอกว่า
ทำไม
ย้ายหนังกองหน่อย
ไอ้พอก็ทำไมอ่ะ
กูแสบ
เฮียหมูแปดบอกมองไม่เห็น
อะอะไรนะครับ อ๋อเฮียหมูแปด
มองไม่เห็น
ฮะ ใครใครมองไม่เห็น
หมู่แปด
หมู่แปด
เออ
ฝากบอกแกด้วย
บอกว่า
มาเคาะเองมา
ไอ้
แต่แต่รอบนี้เขาขอแบบไม่ธรรมดานะ
โอ้ ยังไง
ปีหน้าจัดงานที่หมู่แปด เขาขอจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอ้ย
พอแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาชุดใหญ่
ผู้ใหญ่
จัดไป
ให้ดังไปถึงนู่นเลย
ไปถึงท่าตะโกไปถึงปัตตานีเลย
โอ้โห
เออ
เอาของมงชิงฉาบ
หรือมึงจะให้ดังไปถึงโคกมะขวิด
เอาถึงโค้งมะขวิดเลย
ไป
อ่ะ
หวัดดีพี่น้อง
ไป
เออเอาชุดใหญ่
ผู้ใหญ่มาจัดเลย
ตีหอ
อ่ะ
มีไปไหน
โอ้